<coughs> มาจ้ะ โอ้ กินข้าวเที่ยงนำข่อย คือบักเขือแซ่บๆกับทอดไข่เจียว อืมเฮ็ดที่เก็บมาแล้วพี่น้อง อืม อื้อหือแซ่บเข้ากันเด้ออืมไข่เจียวซุปหน่อไม้เออซุปบักเขือสวัสดีค่ะ สาวเดือนจ๋ามาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ๋ากับบรรยากาศ <laughs> ฝนกำลังมา ฝนกำลังมาเออทุกมื้อจั่งซี้แบบนี้เลยจ้ะค่ำมาสิมีฝนเออวันนี้สาวเดือนได้อะไรล่ะ <laughs> สาวเดือนได้ซุปมะเขือค่ะซุปมะเขือซุปมะเขืออันอิหยังก็เขาเจ้าว่า อันนั้นลิงอันนั้นม้าเพิ่นเพิ่นว่า <laughs> ซุปมะเขือแซ่บๆกับทอดไข่ทอดไข่หน้าเห็ดมันปูทอดไข่เจียวแซ่บหลายผักซางอ่างหญ้าหลายค่ะผักบุ้งลวกกะหล่ำลวกบวบลวกสตอมาบัดทีนี้เขาจะไว้ใส่ล่ะผักชีเขาจะไว้ใส่ล่ะมาบัดนี้พี่น้องจ๋าเอออย่าสร้างแมวเป่ากินก่อนข้าวเพิ่นว่ามันจั่งกินข้าวแซ่บโอ้เขาเจ้าตัดหญ้าแข่งกันป๊าดมาเสียงดังแท้พระคุณเจ้าเสียงเครื่องตัดหญ้ายังมาดังคักดัง <laughs> มาจ้ะอย่าสร้างแมวเป่าป๊าดขออภัยเด้ออืมตัดไกลๆพุ่นล่ะจ้ะว่าเฮ้ยเสียงดังจ้ะต้องมีข้าวเหนียวนะจ๊ะกินอาหารอีสานบ้านเราต้องมีข้าวเหนียวจ้ะเหนียวร้อนๆจ้ะมาแบบคุยฮ้อนฮ้อนฮ้อนคุยอันซุปมะเขือแซ่บๆนำข่อยเอาอู้ยขานี่ก็ได้พอสิได้พาดคอไว้ขานี่ <laughs> คดก็บ่ได้ <coughs> มาจ้ะโอ้กินข้าวเที่ยงนำข่อยคือบักเขือแซ่บๆกับทอดไข่เจียวอืมเฮ็ดที่เก็บมาแล้วพี่น้องอืมอื้อหือแซ่บเข้ากันเด้ออืมไข่เจียวซุปหน่อไม้เออซุปบักเขือมุมดอกไม้ก็ <laughs> ก็จะได้พาดคอไว้คือว่าจะขาคดบ่ได้ปวดขา <laughs> ขอสั้นขาไว้เลยมาพี่น้องมาแซ่บโพดโพจ้ะซุปบักเขือมา แดง เอา ฝนตกเนาะ อืม อืม ฝนตกแล้ว ฝนตกเลยหัวข่อย มันบ่ ฝนลงเม็ด ข่อยกั้นกันห่ม อืม เออมันดังคักดังแน่ บวบลวกจ้ะ สาวเดือนปลูกพันธุ์เนี่ยจ้ะในสวนอืม มันหวานแซ่บ บวบบวบกลมๆลายๆแบบบ่ อืม อืมหวาน ไว้หลายมื้อแล้ว จนหนังเหี่ยว อืม เขาเดินว่าสิซุปอยู่ เขาจะว่าซุปแซ่บแล้วจ้ะ บวบ ผักชี อืม แบบนี้จ้ะ บ่บ้านหลังนั้นกับบ้านหลังนี้บ่บ้านหลังนี้กับบ้านหลังนั้น <laughs> ตัดแข่งกัน วันนี้ฝนตก หญ้าขึ้น หญ้าขึ้นดีอ่ะ อืม อืม ต่อ ฝรั่งเอามาทอดสิจ้ะ ทอดใส่ไข่ ย่าข้อยมักกับผัวข้อย อืม แล้วนาน พอกินพอไปเฮา รำคาญน่ะบ่ เสียงดังว่าสินอนเล่นอยู่ข้างนอกพี่น้องเอ้ยตัดหญ้า จมเนาะ แดดดีดี อืม ค่ำมาฝนตกหำ ใส่ผักข่อย ดีดีบ่ต้องหด <laughs> เราสิตกอีกแล้วเนี่ย เสียงดังบ่ ทำไมข่อยบ่มีขนบ่ ดังกว่านี้ ใส่ขนไม้ไว้ อืม ว่าสิมาฟังเสียงนกร้องจี๊บจี๊บกินข้าวแซ่บๆจ้ะ อืม หวาน ไข่หน่วยเดียวแล้วจ้ะอืม ทอดไข่เจียวหน่อยเดียว ว่าสิเอาสีอันมาปลูก สี สีฟ้าแหมงามงาม มันทนเลยจ้ะ ทนหนาว พอหิมะ มานางก็ อยู่ใต้ดิน เออ พอหิมะไปแล้วก็โป่งขึ้นมาใหม่ ดอกไม้อันเนี้ย ทนค่ะ ทนหนาว ทนหนาวทนแดด <laughs> แพงแต่ว่า คุ้มที่ปลูก ขึ้นมาตลอดเนาะ อืมแบบ เข้ากันคัก ไข่เจียวเห็ด อืม แม่งอิหยัง ซุปหน่อไม้ อืม อืม น่าเบื่อ ดีนะบ่ไปตั้งโตอยู่หม้องมุม มุมดอกกุหลาบสวนแหมจ้ะ กำลังปลง กำลังขึ้นดอกหลายเลย บานเลย แล้วรอบานหลายๆแล้วสิพาไปถ่ายค่ะ กำลังบานแบบว่า บานแน่บ่บานแน่ <laughs> ผักบุ้ง <laughs> เบิดแล้วจ้ะ ดำละ มันต้องกินข้าวแซ่บ เดี๋ยวข้อยก็สิตัดอยู่จ้ะ ตัดเอง คุณสามีซื้อแนวตัดหญ้ามา เครื่องตัดหญ้าแบบว่า ผู้หญิงก็ตัดได้ไม่หนักนะ คำนี้ไปแล้วเป็น ก็กินทั้งวัน คลิปยาว อัปโหลดยากค่ะ ว่ามันยาวหยังเด้อจ้ะ อัปโหลดยาก <laughs> เอาละพี่น้องจ๋า สาวเดือนอิ่มแล้วจ้ะ อื้อ จุกเลย โอ้ นั่งกินนั่งเล็มจุก บ่เบิดดอกค่ะ แต่ว่าเอาไว้แต่ไปกินมื้อแลงคือเก่าค่ะ ก็สิทอดไข่ใส่เห็ดอีกคือเก่าค่ะ ข้าวเหนียวก็ยังอยู่ ผักข้อยก็ยังอยู่ <laughs> ข้อยจั่งบ่เฮ็ดค่ะ ก็สิเฮ็ดให้แต่ลูกกับสามีเนาะค่ะเนาะ เออ อืม เสียงอิหยังล่ะ อิหยังหล่นใส่อันรถตึมเลยตกใจ เอาล่ะค่ะพี่น้อง มาคลิปนี้ของสาวเดือนจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทางสาวเดือนใกล้บ้านสาวเดือนคำตาสวยสาวเดือน ชาแนลฝากกดติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าเด้อ ช่องดำนำเด้อจ้าช่องดำ เออ สาวเดือน เอ่อ สาวเดือนคำตาสวดคือเก่าค่ะ คือกันล่ะจ้ะสาวเดือน เออ ทางช่องดำนะจ๊ะ ฝากกดติดตามรับชมด้วยจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมสนับสนุนช่องสาวเดือนนะจ๊ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุขสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ ขัดตา